बुद्धं शरणं गच्छामि।
งานสอบท่องทรงจำ คัมภีร์พระไตรปิฎก และคัมภีร์พื้นฐานพระไตรปิฎกมีคัมภีร์ภิกขุปาติโมกข์เป็นต้น งานนี้ ตั้งใจจัดขึ้นด้วยจุดประสงค์ สามประการ ประการที่หนึ่ง ตามรอยบูรพาจารย์ในอดีตกาล บรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งหลายในนานาประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา ได้พากันศึกษา เล่าเรียนท่องทรงจำพระไตรปิฎกเป็นการสืบทอดพระธรรมคำสั่งสอน และรักษาพระศาสนาของพระพุทธเจ้าให้ดำรงอยู่จนถึง ห้าพัน ปี ประการที่สอง เพื่อให้เข้าใจพระธรรมโดยชัดเจน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมที่เปรียบเหมือน ยาอันอัศจรรย์ การท่องทรงจำพระไตรปิฎกช่วยให้เข้าใจความหมายของพระธรรมได้อย่างลึกซึ้ง เพราะสามารถศึกษาวิเคราะห์เปรียบเทียบพระธรรมคำสอนกับพระสูตรต่างๆได้อย่างชัดเจน ประการที่สาม เป็นการสืบทอดงานพระพุทธศาสนา การร่วมมือกันของบรรพชิตและคฤหัสถ์ย่อมทำให้การงานพระศาสนาสืบทอดไปได้ตราบนานเท่านาน สมดังที่พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ในพหุกาลสูตรอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์คหบดีทั้งหลายเป็นผู้มีอุปการะมากแก่พวกเธอ พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายทนุบำรุงพวกเธอ ด้วยปัจจัยสี่คือจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และยารักษาโรค แม้นพวกเธอก็จงเป็นผู้มีอุปการะมากแก่พราหมณ์และคหบดีเหล่านั้นเถิด พวกเธอจงแสดงธรรมอันมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง มีความงามในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ จงประกาศพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง แก่พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตและคฤหัสถ์อาศัยกันและกัน ด้วยสามารถแห่งอามิสทาน และ ธรรมทานย่อมอยู่ประพฤติพรหมจรรย์นี้ สมตามที่พระผู้มีพระเจ้าได้ตรัสข้อความไว้ในพระสูตรนี้ การร่วมกัน จัดงานสอบท่องสาธยายพระไตรปิฎก สอบท่อง คัมภีร์ปาติโมกข์เป็นต้น มีอานิสงส์สามารถทำให้พระศาสนาดำรงคงมั่น ไปจนตลอดถึง ห้าพัน ปี ด้วยประการฉะนี้